สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนใจตัวกรดิจิตอลนะคะ เป็นแบบแม่กุญแจนะคะ กันน้ำไว้ติดประตูเหล็กประตูคล้องนะคะ ประตูบ้านได้หมดเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ พิเศษกันน้ำ IP หกแปด ค่ะ รุ่น PL ศูนย์หนึ่ง นะคะ Fingerprint ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องด้านในนะคะ ด้านในมีอะไรบ้างนะคะ เปิดมานะคะ จะเจอคู่มือก่อนเลยค่ะ นะคะ คู่มือนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ สามารถดูข้อมูลได้ด้านในนะคะ อย่างที่เห็นว่ามันจะพิเศษก็คือตัวกันน้ำนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องพิเศษเลย อย่างที่เห็นนะคะว่าเป็นสแตนเลสอย่างดีนะคะ แบบหนานะคะ ตัวคล้องนะคะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวเครื่องหนักนะคะ ประมาณหนึ่งโลนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมี เสียบ ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ แล้วก็พอร์ต ยู เอส บี นะคะ กับตัวสแกนนิ้วค่ะ พอร์ต ยู เอส บี เนี่ยก็คือใช้สองสถานะเลยในการ ชาร์จ หรือในการเป็นช่องไฟฉุกเฉินนะคะ ก็ใช้สาย ยู เอส บี กับ power bank เสียบฉุกเฉินได้เหมือนกันนะคะ การเสียบนะคะ ก็สามารถเสียบ ยู เอส บี ไว้นะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วก็จะใช้งานได้ทั้งหมด หกถึงเจ็ด เดือนเลยนะคะ ถ้าไม่ค่อยได้ใช้นะคะ จำนวนครั้งน้อยก็อาจจะได้อยู่ถึง หนึ่ง ปีนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละครั้งนะคะ ประมาณ สามพัน ครั้งค่ะ อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่า อ่า ลูกค้านะคะ อ่า ต้องการ คล้องตัวนี้นะคะ ไว้นอกบ้านนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามันกันน้ำนะคะ มีตัวสีฟ้าตัวนี้กันโปรเทคมาให้อีกทีหนึ่ง แต่ตัว body เขากันอยู่แล้วนะคะ เห็นรูช่องระบายน้ำนะคะ นี่ค่ะ ทั้งสองฝั่งเลย นะคะ แล้วก็ค่อนข้างหนักวัสดุดีค่ะ มีตา Chooze อยู่นะคะ สำหรับลูกค้าบางท่านนะคะ ที่ไม่แน่ใจว่าตัวคล้องตัวนี้จะพอสำหรับคล้องของตัวประตูลูกค้าหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราวัดให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ความสูงประมาณสี่เซนค่ะ นะคะ สูงสี่เซน อันนี้คือสูงขณะที่กรล็อกอยู่นะคะ แต่ถ้ากรปลดล็อกอยู่นะคะ อ่า ปลดล็อกนะคะ ความสูงนะคะ จะเพิ่มขึ้นมาถึงหกเซนเลยค่ะ อ่า นะคะ ก็ยืนยันได้ว่าตัวกรล็อกนะคะ เป็น ชิ้นใหญ่นะคะ จะไม่เล็กนะคะ อ่ะ วัดขนาดตัวเครื่องนะคะ อ่า ลองดู body ตัวเครื่องบ้างนะคะ body ตัวเครื่องนี่ค่ะ ความ ความกว้างนะคะ ห้าเซนนะคะ อ่า ตัวความสูงนะคะ ก็ประมาณหกเซนค่ะ อ่า นะคะ แล้วก็น้ำหนักหนักเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูจากนี่ค่ะ วัสดุได้ว่าวัสดุอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราสาธิตการสแกนนิ้วอีกครั้งนะคะ อ่าค่ะ เสียบ นี่นะคะ ล็อกอยู่นะคะ ปลดล็อกค่ะ อ่า สแกนนิ้วไวมากๆนะคะ อ่า เดี๋ยวลองอีกทีนะคะ นี่ค่ะ test นะคะ อีกครั้งค่ะ นี่นะคะ ไวมากๆนะคะ ส่วนพอร์ต ยู เอส บี นะคะ เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะคะ การชาร์จ ยู เอส บี นะคะ ก็หา power bank กับสาย ยู เอส บี ทั่วไปได้เลยนะคะ เป็นพอร์ตก็ให้แนะนำว่าสาย ยู เอส บี ก็เป็น ตัวสายตัวตัวหัวมันนะคะ ก็ยาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราทำกันน้ำไปนะคะ เพื่อจะให้ เสียบได้เข้าไปลึกหน่อยนะคะอ่ะ เสียบให้นิดนึง นี่ค่ะ เสียบปุ๊บ อ่าเราจะมีสถานะแบตเตอรี่บอกอย่างนี้เลยนะคะ ก็หลังจากลูกค้าได้รับไปแล้วนะคะ เราจะมีคู่มือการใช้งานให้ด้วยนะคะ ก็เป็นคลิปการใช้งานอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะสำหรับตัว แม่กุญแจนะคะของ Chooze นะคะ ก็จะมีรุ่นนี้เลยค่ะ สแกนนิ้วนะคะได้ถึง ยี่สิบ นิ้วลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็แอดมินได้สองลายนิ้วมือนะคะ สองนิ้วแรกนะคะที่เมมก็คือเป็นแอดมิน ส่วนที่เหลือก็คือจะเพิ่มก็ต้องเป็นการยืนยันแอดมินก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่ซื้อไปแล้วจะกลัวว่าคนอื่นอยู่ดีจะมา add นิ้วนะคะ ก็จะไม่ได้นะคะ จะต้องเป็นคนที่เมมไว้เท่านั้น และคนที่จะ add ก็ต้องเป็นแอดมินเท่านั้นด้วยนะคะ แต่ลูกค้ารับไปนะคะ ตอนแรกก็คือจะเป็นเครื่องเปล่า ใครก็ได้สแกนนิ้วได้นะคะ พอมีแอดมินแล้วเนี่ย ก็จะเป็นแอดมินเท่านั้นที่จะตั้งค่านะคะ นี่นะคะ รุ่น พี แอล ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ของตัว Chooze นะคะ เป็นแม่กุญแจนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถทัก inbox ในเพจหรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ